วันนี้พี่ม่อนแวะมาคาเฟ่สวนทุเรียนค่ะ คาเฟ่กระต่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากระต่ายน่ารักเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ นี่นะคะ เข้ามาแบบลึกลับมากเลยค่ะ <laughs> เข้ามาลึกลับมากเลยนะคะ เข้ามานี่คือมีแต่สวนยางป่ายางทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ นี่คนพามา <laughs>
ต้ององค์ประกอบภาพรูปภาพ
นี่เราพี่ม่อนหากระต่ายก่อนนะคะ แล้วกระต่ายอยู่ไหนอ่ะ นู่นกระต่ายอยู่นู่น ฮะ
ลบออกจากเฟรมนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ๋อ น้องกระต่ายอยู่ในกรง เดี๋ยวเราไปดูกระต่ายกันดีกว่า น้องกระต่าย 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 โอ้กินใบทุเรียนด้วยเหรอลูก กินใบทุเรียนด้วยเหรอ ดอกอะไรเบญจมาศปะ สวยจังเลย น้องกระต่ายกินใบทุเรียน ไป ตัวนั้นมีตัวอะไรอ่ะ ดุกดิกดุกดิกอยู่ นกแน่ๆเลย นกปะ อ๋อ พัดลมแอร์ <laughs> พัดลมแอร์เป่าแม่นึกว่ามีนกอยู่ตรงนั้น <coughs> ไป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  เข้าไปเลย ว้าว บรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะ เย็นฉ่ำเลยนะคะ แอร์เย็นมากๆเลยค่ะ คุณลุงเอากระต่ายมาให้พวกเราแล้วนะคะ น่ารักมาก เจ้าของร้านเอาน้องกระต่ายมาให้พี่ม่อนค่ะ พี่ม่อนตัวสีขาวนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ขอตัวนี้เลยค่ะ เรามากัน3คนนะคะ น้องกระต่าย3ตัวค่ะ เจ้าของร้านบอกว่าเอามาอุ้มแล้วก็ลูบๆขนเขานะคะ เพลินๆนะคะ กินไปด้วย เล่นน้องกระต่ายไปด้วยค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ตาสีแดงแป๊ดเลยนะคะ สีขาวสะอาดเชียว นู่นของพี่โฟกตัวดำปีเลย <laughs> ของนั้นธันวาก็ขาวดำนะคะ ตัวนั้นละซนมากเลยเนี่ย ตัวเนี้ยซนจริงๆ บรรยากาศในร้านก็สวยงามนะคะ บรรยากาศน่านั่งมากเลยค่ะ รอบๆข้างนอกก็จะเป็นสวนนะคะ ทุกคน ธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ อาหารอร่อย ตอนแรกพี่ม่อนคิดว่า เอ๊ะ อยู่ในป่าอย่างนี้จะอร่อยไหม แต่พอสั่งอาหารมาทานกันอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ นี่น้องกระต่ายนะคะ เขาเริ่มเดินไปเดินมาแล้วนะคะ ไอตัวนี้ซนมากทุกคน <laughs> ซนจริงๆ เด็กๆก็เล่นโทรศัพท์กันไปค่ะ กับเล่นน้องกระต่ายนะคะ เพลินๆนะคะ ช่วงรออาหารค่ะ อาหารอร่อยมากทุกคน ถูกปาก ถูกใจ ถูกลิ้นค่ะ